เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะมีทุกอย่าง ในขณะที่บางคนแทบจะไม่มีอะไรเลย นี่เป็นสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์คนสำคัญเดวิด ริคาร์โดได้คิดไว้ และฉันคิดว่าในยุคสมัยของเขา เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของเมืองที่ค่อนข้างก้าวหน้า มันเป็นแค่เรื่องของการทำงานหนักอย่างเดียวหรือ หรือมีอะไรอย่างอื่นอีก เหมือนตัวละครในเรื่องเดคาเมรอน การหนีไปอยู่ชนบทเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาจริงๆ ในความเป็นจริง ผู้คนหลายล้านคนทั่วโลกทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ยังติดอยู่ในกับดักของความยากจน เหมือนเรื่องราวของเบอร์โทโลด ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของเขาได้ ระบบถูกออกแบบมาเพื่อให้ผลประโยชน์กับคนเพียงไม่กี่คน และทิ้งคนอื่นไว้ข้างหลังหรือไม่ เหมือนการเล่นไพ่สามไม้แบบโมเดิร์น ที่มีเพียงเจ้ามือเท่านั้นที่ชนะ มาเจาะลึกคำถามนี้กัน และค้นหาว่าใครกันแน่ที่ได้รับประโยชน์จากทรัพยากรของโลก เหมือนดาวินชีที่ศึกษาเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ เรามาศึกษาร่างกายของเศรษฐกิจกัน ย้อนกลับไปในช่วงปี เอ็น สองพัน นักเศรษฐศาสตร์ชื่อเดวิด ริคาร์โดได้เตือนเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ ริคาร์โดนักคิดคนสำคัญในยุคนั้น ใช้เวลาอย่างมากในการทำความเข้าใจว่าเศรษฐกิจทำงานอย่างไร และทรัพยากรถูกแบ่งปันอย่างไร ทฤษฎีค่าเช่าของเขาเป็นหนึ่งในผลงานที่สำคัญที่สุดของเขาที่มีต่อเศรษฐศาสตร์ เขาเชื่อว่าเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นและเศรษฐกิจพัฒนาขึ้น ราคาที่ดินจะสูงขึ้นตามธรรมชาติ ริคาร์โดแย้งว่านี่ไม่ใช่เรื่องของอุปสงค์และอุปทาน แต่เป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น ฝังรากลึกอยู่ในโครงสร้างของสังคมและเศรษฐกิจ เมื่อผู้คนจำนวนมากขึ้นย้ายเข้ามาอยู่ในเมือง พื้นที่ในเมืองขยายตัว ความต้องการที่ดินพุ่งสูงขึ้นและราคาพุ่ง อายานคล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอิตาลีหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในช่วงที่เศรษฐกิจเฟื่องฟู เมื่อผู้คนจากทางใต้ย้ายไปทางเหนือ ทำให้เมืองต่างๆแออัดมาก แม้ว่าเจ้าของที่ดินจะไม่ได้ทำอะไรเพื่อปรับปรุงที่ดินของพวกเขา มูลค่าของที่ดินก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากปัจจัยต่างๆ เช่น การเติบโตของประชากร และการพัฒนาเศรษฐกิจ ลองนึกถึงพื้นที่เพาะปลูกที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งกลายเป็นอสังหาริมทรัพย์ชั้นเยี่ยม สำหรับห้างสรรพสินค้าหรือบ้านใหม่ ริคาร์โด เห็นว่าการเพิ่มขึ้นของมูลค่าที่ดินนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อทุกคน แต่กลับทำให้คนกลุ่มเล็กร่ำรวยขึ้น ผลลัพธ์กลุ่มเจ้าของที่ดินกลุ่มเล็กๆกลายเป็นเศรษฐี เพียงเพราะพวกเขาควบคุมทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้ เจ้าของที่ดินเหล่านี้ไม่ได้ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือสังคมหรือปรับปรุงชีวิตของผู้คน แต่พวกเขาทำกำไรมหาศาลจากมูลค่าที่ดินที่เพิ่มขึ้น การกระจุกตัวของความมั่งคั่ง และอำนาจในมือของคนเพียงไม่กี่คนนี้ สร้างความไม่เท่าเทียมกันอย่างมหาศาล และทำให้ระบบเศรษฐกิจไม่เป็นธรรม ลองนึกถึงเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ในยุค หกสิบ และ เจ็ดสิบ ที่สร้างรายได้มหาศาลจากการเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์ ริคา คิดว่านี่ไม่ยุติธรรมและไม่มีประสิทธิภาพ และเขาโต้แย้งระบบที่ผลประโยชน์ของการเป็นเจ้าของที่ดินถูกแบ่งปันอย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น เขาแนะนำให้กระจายรายได้จากมูลค่าที่ดินที่เพิ่มขึ้น เพื่อประโยชน์ของทุกคนในสังคม แม้ว่าความคิดนี้จะรุนแรงในสมัยนั้น แต่มันก็มีอิทธิพลต่อทฤษฎีเศรษฐศาสตร์สมัยใหม่หลายอย่าง และยังคงมีความเกี่ยวข้องในปัจจุบัน ในการอภิปรายเกี่ยวกับความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ และการกระจายความมั่งคั่งคล้ายกับแนวคิด ผลประโยชน์สาธารณะ ซึ่งกำลังมีความสำคัญมากขึ้น ในการอภิปรายสาธารณะในอิตาลี เพื่อนครับ ที่ดินก็เหมือนอากาศที่เราหายใจ น้ำในแม่น้ำ มันสำคัญมากๆ การเข้าถึงที่ดินจึงสำคัญกับเราทุกคน แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทรัพยากรที่จำเป็นนี้ตกเป็นของเอกชน การซื้อขายที่ดินในปัจจุบันนี้หมายความว่าอย่างไร ความจริงก็คือการซื้อที่ดินมักจะทำให้คนติดกับดักวงจรนี้เหมือนโดนล่ามโซ่ไว้เลย ผู้คนใช้เวลาหลายปีบางครั้งกาชีวิตเพื่อจ่ายเงินกู้และดอกเบี้ย เหมือนกับการสูบเลือดสูบเนื้อกัน กันไม่หยุดหย่อนเรื่องแบบนี้ เป็นประโยชน์กับคนกลุ่มเล็กเท่านั้น คือธนาคารนักลงทุนผู้ให้กู้และเจ้าของที่ดิน ในขณะเดียวกันคนที่ซื้อบ้านต้องดิ้นรนภายใต้ภาระหนี้ เหมือนเรื่องของหนูนิดกับหนูน้อย ที่พยายามหนีเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องถามตัวเองว่า นี่คือการเป็นเจ้าของจริงๆ หรือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการควบคุมทางเศรษฐกิจ มันเป็นวิธีการถ่ายโอนความมั่งคั่งจากคนทั่วไปไปสู่คนกลุ่มเล็กๆ ที่มีอำนาจหรือไม่ เหมือนเรื่องพินอคิโอโดนจิ้งจอกกับแมวหลอกเลยใช่ไหม อืมม บริษัทใหญ่ๆ บริษัทอสังหาริมทรัพย์ เจ้าของที่ดิน และนักลงทุนร่ำรวยกำลังกว้านซื้อที่ดินทั่วโลก และชาวบ้านในท้องถิ่น คนที่ต้องพึ่งพาผืนดินนี้มาโดยตลอด ก็กำลังถูกตัดขาดที่ดิน ที่ถูกแปรรูปเป็นของเอกชน ทำให้พวกเขาไม่สามารถปลูกอาหารเลี้ยงสัตว์ หรือทำธุรกิจได้ การยึดที่ดินไปแบบนี้สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจอย่างมาก ใครก็ตามที่ควบคุมที่ดิน ก็จะสามารถควบคุมราคาที่ดิน ราคาอาหาร ราคาบ้าน และราคาทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งหมดที่ได้มาจากพื้นดิน พวกเขากำลังจับเศรษฐกิจเป็นตัวประกัน ด้วยข้อเรียกร้องของพวกเขา ลองนึกถึงวิกฤตค่าครองชีพ สิมันก็เหมือนเรื่องของมุสโสลินี แต่ระดับโลกเลยนะ การกระจุกตัวของกรรมสิทธิ์ในที่ดินในมือของคนเพียงไม่กี่คนส่งผลเสียหายร้ายแรงต่อความเท่าเทียมและความยั่งยืน ตอนที่ห้า ราคาของการมีชีวิตอยู่ จ่ายเพื่อสิ่งที่เป็นของเราอยู่แล้ว ลองนึกภาพว่าต้องจ่ายเงินเพื่อหายใจหรือดื่มน้ำ ฟังดูบ้าใช่ไหม ถ้าฉันบอกคุณว่าเราจ่ายเงินไปแล้วสำหรับสิ่งที่ควรจะเป็นของฟรีล่ะ มันคือเรื่องจริง เราถูกบังคับให้จ่ายเงินเพื่อที่ดิน และเช่นเดียวกับอากาศและน้ำที่ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติ แต่ในความบ้าคลั่งนี้ เรากลับยอมรับมันอย่างง่ายดาย เรายอมรับที่จะจ่ายเงินเพื่อที่ดิน ซึ่งเหมือนกับออกซิเจนเป็นสิ่งจำเป็นต่อการอยู่รอดของเรา ที่ดินไม่ได้เป็นแค่ดิน มันคือรากฐานของการดำรงอยู่ของเรา เราจ่ายเงินเพื่อพื้นดินใต้ฝ่าเท้าของเรา ในทุกย่างก้าวที่เราเดินบนโลกใบนี้ตั้งแต่เกิด เราถูกปลูกฝังให้ยอมรับว่าที่ดินเป็นของคนอื่น และมีราคาราวกับว่ามีใครสร้างมันขึ้นมา พื้นที่ที่บ้านของเราตั้งอยู่ สถานที่ที่เราสร้างบ้านและชุมชนของเรา ลองนึกถึงชุมชนแออัดในกรุงโรม พวกเขามีอยู่ เพราะผู้คนต้องการหลังคาบ้าน และที่ดิน และที่ดินที่ผลิตอาหารของเรา อาหารทุกคำที่เรากิน มาพร้อมกับต้นทุน เราจ่ายเงินสำหรับสิ่งที่ธรรมชาติให้มาฟรีลี เหมือนผลผลิตจากสวนของเราเอง ซึ่งรสชาติต่างกัน ซึ่งโดยสิ้นเชิง มันเป็นระบบเศรษฐกิจที่ทำให้สิ่งที่ควรเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ กลายเป็นสินค้าการเข้าถึงที่ดินระบบที่ไม่สมเหตุสมผลและแย่มากนี้ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแค่ปัจเจกบุคคลเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อชุมชน สิ่งแวดล้อมและประเทศต่างๆ ที่กำลังดิ้นรนเพื่อหลุดพ้นจากวิกฤต เช่นวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การเดินขบวนเรียกร้องสิทธิในที่ดิน แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ว่าผู้คนกำลังต่อสู้เพื่อสิ่งที่เป็นของพวกเขา โดยชอบธรรม ที่ดินคือชีวิต และหากปราศจากมัน เราไม่สามารถอยู่รอดได้เหมือนที่นักเขียนของเรา เวอร์กากล่าวไว้ในนวนิยายเรื่องอีมาลาโวเกลีย ลองนึกภาพโลกที่การเข้าถึงที่ดินไม่ได้ถูกจำกัด โดยการเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์ ที่ซึ่งทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างอิสระ นั่นคือ โลกที่เราเคยมี โลกแห่งความสามัคคีและสันติสุขที่ยาวนานนับพันปี และเป็นโลกที่เราต้องมุ่งมั่น โลกที่เราสามารถเพลิดเพลินกับความงามของเทือกเขาโดโลไมต์ โดยไม่ต้องคิดถึงค่าเข้าชม ตอนที่ หก ติดกับดักในวังวนแห่งความเหลื่อมล้ำหัวใจ สำคัญของความไม่เท่าเทียมกันนี้ คือการแปรรูปที่ดินและทรัพยากร ยังไม่เป็นธรรมชุมชนชายขอบต้องดิ้นรนเพื่อเข้าถึงที่ดินที่อุดมสมบูรณ์ และทรัพยากรที่จำเป็น ในขณะที่คนกลุ่มน้อยที่มีสิทธิพิเศษกลับสะสมที่ดิน และความมั่งคั่งจำนวนมหาศาล ช่องว่างนี้ไม่เพียงแต่เป็นเชื้อเพลิงให้กับความยากจน แต่ยังเป็นเหมือนกล่องแพนโดราที่ก่อให้เกิดความไม่พอใจและความสิ้นหวัง ระบบนี้ไม่เพียงแต่ไม่ยุติธรรม แต่ยังไม่ยั่งยืนอีกด้วย การกระจุกตัวของความคั่งในมือของคนเพียงไม่กี่คน สร้างวงจรอุบาทเหมือนงูกินหางตัวเอง คนรวยก็รวยขึ้น คนจนก็จนลงความก้าวหน้าทางสังคมลดลง และหลายคนต้องเผชิญกับอุปสรรคทางเศรษฐกิจที่ยากจะเอาชนะได้ การขาดการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ การดูแลสุขภาพ และงานที่เหมาะสม งานที่สามารถให้ชีวิตที่ดี ทำให้ความไม่เท่าเทียมกันนี้ยังคงอยู่ เมื่อช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนกว้างขึ้น ความไม่สงบทางสังคม และความไม่มั่นคงย่อมตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การประท้วงและการเดินขบวนกลายเป็นเสียงของคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แสดงออกถึงความข้องใจและความไร้อำนาจของพวกเขา ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจไม่ได้ส่งผลกระทบต่อปัจเจกบุคคลเท่านั้น แต่ยังกัดกร่อนความสามัคคีทางสังคม เหมือนสนิมบนเหล็กทำลายความเชื่อมั่นในสถาบันต่างๆ วิกฤตสภาพภูมิอากาศยิ่งเพิ่มความเร่งด่วน เนื่องจากการแย่งชิงที่ดินเพื่อเพื่อการสกัดทรัพยากรและการทำเกษตรเชิงเดี่ยว เร่งการทำลายสิ่งแวดล้อม การตัดไม้ทำลายป่า และการเสื่อมโทรมของดิน ไม่เพียงแต่ทำให้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแย่ลงเท่านั้น แต่ยังทำให้ชุมชนทั้งหมดต้องพลัดถิ่นฐาน ซึ่งยิ่งทำให้ความเหลื่อมล้ำรุนแรงขึ้น การแข่งขันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติทวีความรุนแรงขึ้น และความขัดแย้งเรื่องที่ดินก็เกิดขึ้น บ่อยครั้งขึ้น มันเหมือนหม้อความดันที่กำลังจะระเบิด เราต้องการระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ ระบบที่ให้ความสำคัญกับผู้คนและโลกมากกว่า ผลกำไรเกษตรกรรมยั่งยืน และแนวปฏิบัติตามชุมชน เช่นสวนในเมืองหรือสหกรณ์การเกษตร สามารถนำเสนอแนวทางแก้ไขที่มีประสิทธิภาพได้ ด้วยการเสริมสร้างพลังให้กับชุมชนท้องถิ่น และส่งเสริมการจัดการทรัพยากรอย่างเท่าเทียมกัน เราสามารถสร้างอนาคตที่ยุติธรรมและยั่งยืนมากขึ้น ถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำลายวงจรแห่งความเหลื่อมล้ำ และสร้างโลกที่ทุกคนมีโอกาสที่จะเติบโต โลกที่เราไม่ต้องข้ามแม่น้ำโดยการคลำหินอีกต่อไป แต่ก้าวไปข้างหน้าด้วยความหวัง ตอนที่ เจ็ด ทำลายพันธนาการ ยกเลิกการเก็งกำไร ที่ดินทางออกหนึ่งคือ คือการยกเลิกการเก็งกำไรที่ดิน นี่หมายถึงการหยุดยั้งไม่ให้คนซื้อที่ดินเพื่อเก็บไว้ใช้ แล้วรอให้ราคาขึ้นเหมือนเล่นหุ้นที่ดิน ควรจะถูกนำไปใช้เพื่อการผลิต เช่นสร้างบ้านปลูกอาหาร หรืออนุรักษ์ธรรมชาติ เหมือนกับสวนพฤกษศาสตร์ ป่าดัวเมื่อเอาการเก็งกำไรออกไป เราจะทำให้ที่ดินเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และราคาไม่แพงสำหรับทุกคน คล้ายกับที่หมู่บ้านในยุคกลาง ที่ให้ความคุ้มครองกับทุกคนในหมู่บ้าน ตอนที่ แปด อนาคตที่เป็นธรรมกว่า ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาทบทวนกันใหม่ เกี่ยวกับเรื่องกรรมสิทธิ์ การแปรรูปที่ดินเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อเอาเปรียบคนส่วนใหญ่ พูดให้ชัดกว่านั้น กระบวนการนี้เป็นวิธีการดึงทรัพย์สมบัติจากผู้คน และมอบให้กับกลุ่มเจ้าของที่ดิน ที่มีอำนาจเพียงไม่กี่คน ก่อนอื่น เรามากำหนดความหมายของการแปรรูปที่ดินกันก่อน หมายถึงการโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่เคยเป็นของทุกคนหรือชุมชน ไปอยู่ในมือของเอกชนในแวบแรก สิ่งนี้อาจจะดูเหมือนเป็นวิธีที่ดีในการส่งเสริมการลงทุนและการเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างก็ตามสิ่งสำคัญคือ ต้องวิเคราะห์ผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจบ่อยครั้ง ที่การแปรรูปนำไปสู่การกระจุกตัวของโครมสิทธิ์ที่ดินบุคคลหรือบริษัท เพียงไม่กี่รายได้ที่ดินพึงใหญ่ในขณะที่ชุมชนท้องถิ่น ซึ่งต้องพึ่งพาที่ดินเหล่านี้ เพื่อการดำรงชีวิตมาโดยตลอดกลับถูกกีดกันจากทรัพยากรสิ่งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังทำให้วัฒนธรรมและและเอกลักษณ์ของชุมชนอ่อนแอลงด้วย ด้วยตัวอย่าง เช่น ลองนึกถึงสถานการณ์ในอิตาลีตอนใต้ ที่กรรมสิทธิ์ในที่ดินกระจุกตัวอยู่ในมือของคนเพียงไม่กี่คน และในอดีตได้สร้างความไม่เท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจและสังคม นอกจากนี้ การแปรรูปยังสามารถนำไปสู่การใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากเกินไป เจ้าของที่ดินที่ขับเคลื่อนด้วยผลกำไร อาจให้ความสำคัญกับการผลิตขนาดใหญ่และการส่งออกมากกว่าความต้องการของท้องถิ่น สิ่งนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม เช่นการเทปูนที่ชายฝั่งอย่างไม่มีการควบคุมในบางส่วนของอิตาลี สิ่งสำคัญคือ ต้องเน้นว่าการแปรรูปที่ดินไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยวบ่อยครั้ง มักมาพร้อมกับนโยบายของรัฐบาล ที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มผู้มีอำนาจ ดังนั้นทุกวันนี้เช่นเดียวกับในยุคลาติฟันเดียในอดีตแต่พวกเขาไม่ต้องจ่ายภาษีสำหรับที่ดินที่ไม่ได้ใช้หลายล้านเฮกตาร์ ในขณะที่เสียงของชุมชนที่ได้รับผลกระทบถูกเพิกเฉย การขาดเข้าถึงที่ดินและทรัพยากรขั้นพื้นฐานทำให้เกิดวงจรของความยากจน และการพึ่งพา เกาโดยสรุป การแปรรูปที่ดินถือได้ว่าเป็นกลไกเป็นเครื่องมือที่ดึงทรัพย์สมบัติจากผู้คน และส่งต่อไปยังกลุ่มเจ้าของที่ดิน เพียงไม่กี่คนเพื่อสร้างอนาคตที่ยุติธรรมและยั่งยืนยิ่งขึ้น เราต้องส่งเสริมนโยบายที่ปกป้องสิทธิชุมชน และรับรองการเข้าถึงที่ดินอย่างเป็นธรรม ระบบใหม่เหล่านี้ ต้องให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีของส่วนรวม และทำให้แน่ใจว่าทุกคนสามารถเข้าถึงที่ดินได้ หากพวกเขาต้องการมัน เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เช่นเดียวกับจิตวิญญาณของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่แสดงให้เห็นมาโดยตลอดในสหกรณ์การเกษตรในบางพื้นที่ของอิตาลี ตอนที่กล่าวถึงเวลาที่ต้องส่งเสียงแล้ว ระบบปัจจุบันเอื้อประโยชน์ให้กับคนเพียงไม่กี่คน ในขณะที่คนส่วนใหญ่เสียเปรียบ เราต้องเรียกร้องเพื่อต้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิธีแก้ไข ที่ง่ายและได้ผลวิธีหนึ่ง คือการเก็บภาษีที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตอนนี้ เจ้าของที่ดินและนักเก็งกำไรที่มีที่ดินว่างเปล่าจำนวนมาก แทบไม่ต้องจ่ายภาษีเลย พูดให้ชัดคือ พวกเขาจ่ายเพียงหนึ่งโบลิเวียนต่อต่อปี ต่อที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์หนึ่งแปลงภาษีที่ต่ำอย่างน่าขันนี้ทำให้พวกเขากักตุนที่ดินไว้ได้ โดยไม่มีแรงกดดันทางการเงิน แต่ถ้าเราเก็บภาษี สองร้อย ดอลลาร์ต่อที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์หนึ่งแปลงต่อปี สิ่งนี้จะกระตุ้นให้เจ้าของที่ดินพัฒนาที่ดินของตน หรืออย่างน้อยก็นำที่ดินอะออกสู่ตลาดทำให้มีที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เหลือเฟือ มีที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์หลายล้านเอเคอร์ในโบลิเวีย และในส่วนอื่นๆของโลก ภาษีนี้ ไม่เพียงเพียงแต่จะสร้างรายได้ให้กับรัฐบาลท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปใช้เป็นทุนในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของชุมชน และแม้กระทั่งยกเลิกภาษีอื่นๆ ที่เป็นอันตรายต่อผู้ประกอบการได้อีกด้วย นอกจากนี้ การเก็บภาษีที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จะช่วยลดการเก็งกำไร เนื่องจากเจ้าของจะต้องพิจารณาต้นทุนของการถือครองที่ดินที่ไม่ได้ผลผลิต การดำเนินมาตรการนี้อาจเป็นก้าวสำคัญในการควบคุมตลาดอสังหาริมทรัพย์ และส่งเสริมการพัฒนาที่อยู่อาศัยที่เป็นธรรมและเข้าถึงได้มากขึ้น กล่าวโดยสรุป การเก็บภาษีที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพในการขจัดการเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์ และส่งเสริมสภาพแวดล้อมในเมืองที่เท่าเทียมกันมากขึ้น การเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความยากจนเพิ่มขึ้นในหลายชุมชน เมื่อราคาบ้านพุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกติ ผู้คนถูกบังคับให้ใช้จ่ายรายได้ส่วนใหญ่ไปกับค่าเช่าบ้านหรือค่าผ่อนบ้าน ทำให้ความสามารถในการลงทุนในด้านอื่นๆของชีวิต เช่นการศึกษา การดูแลสุขภาพ และการเริ่มธุรกิจ มีจำกัด การขจัดการเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์ สามารถสร้างสนามแข่งขันที่ยุติธรรมและเท่าเทียมกันมากขึ้นสำหรับทุกคน มันจะช่วยให้ผู้คนสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยในราคาที่เหมาะสม ทำให้พวกเขามีโอกาสเปิดร้านค้าฝีมือ เพาะปลูกที่ดิน และเลี้ยงปศุสัตว์ การสามารถเป็นเจ้าของบ้านได้โดยปราศจากภาระราคาที่สูงเกินไป จะส่งเสริมการพึ่งพาตนเอง และการพัฒนาเศรษฐกิจในท้องถิ่น นอกจากนี้ การลดแรงกดดันในตลาดอสังหาริมทรัพย์ จะสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโตของธุรกิจขนาดเล็ก ร้านค้าและธุรกิจในท้องถิ่น ไม่เพียงแต่จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับโครงสร้างทางสังคมของชุมชน ส่งเสริมความร่วมมือและการสนับสนุนซึ่งกันและกันระหว่างเพื่อนบ้าน เช่นเดียวกับประเพณีที่ดีที่สุดของประเทศของเรา กล่าวโดยย่อ การต่อสู้กับการเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์ ไม่เพียงแต่สามารถต่อสู้กับความยากจนได้เท่านั้น แต่ยังสร้างโอกาสมากมายให้ผู้คนเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย เราต้องท้าทายสภาพที่เป็นอยู่และต่อสู้เพื่อเอื้อระบบการถือครองที่ดินที่เท่าเทียมและยุติธรรมมากขึ้น มาส่งเสียงของเรา และสร้างโลกที่ทุกคนมีโอกาสที่จะเติบโต ขอบคุณที่รับชมการวิเคราะห์ของเรา อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น